อีจันสรุปข่าววันนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นประเด็นร้อนแรงนะคะซึ่งเชื่อว่าครอบครัวไหนที่ได้ดูเนี่ยก็คงจะสะเทือนใจไม่แพ้กัน เมื่อวานเนี่ยมีแม่รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ Facebook เป็นคลิปที่สามีของตนนะคะกำลังเลี้ยงลูกอยู่นะคะ แต่ว่าภาพที่ปรากฏในคลิปเนี่ยรุนแรงมากนะคะ มีทั้งการเขย่าลูกเหวี่ยงลูกนะคะ แล้วก็โยนลูกขึ้นแบบสูงมากนะคะ ซึ่งทารกน้อยเนี่ยมีอายุเพียงแค่ 24 วันเท่านั้นค่ะ ก็มีชาวเน็ตนะคะมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยนะคะ แล้วก็แชร์กันออกไปเนี่ยเยอะมากนะคะ ต่อมาเนี่ย Facebook ชื่อซองดูฮีนะคะก็มีการโพสต์ต่อนะคะว่าตอนนี้ตนสืบทราบมาว่าเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอราศีไสยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตนจึงทำการติดต่อนะคะกับกำนันที่อยู่ในพื้นที่ไว้เบื้องต้นนะคะ เพื่อให้ไปดูครอบครัวนี้นะคะ แล้วตนเนี่ยก็ขับรถตามไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ Facebook กันจอมพลังเนี่ยก็ได้โพสต์ขึ้นมานะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยตนได้ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่นะคะของสภ.ราศีไสยเนี่ยให้เข้าไปควบคุมตัวของชายรายดังกล่าวแล้ว ตัวของพ่อเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าตัวเขาเนี่ยเสพยาบ้ามาค่ะหลังจากที่พ่อรายนี้รับสารภาพนะคะตำรวจก็ได้นำตัวไปสอบปากคำต่อที่สภ.ราศีไสยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทารกน้อยเนี่ยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็ให้อยู่ในความดูแลของแม่นะคะแล้วก็จะมีการประสานนะคะไปยังประเทศลาวนะคะ เพราะว่าแม่รายนี้นะคะเป็นหญิงชาวลาวนั่นเองค่ะ ก็จะประสานกลับไปยังประเทศลาวนะคะ เพื่อที่จะส่งตัวแม่รายนี้เนี่ยกลับไปยังประเทศให้ไวที่สุดค่ะข่าวที่ 2 ของวันนี้นะคะก็คือเรื่องของไฟไหม้ผับ Mountain B นั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วนะคะ 15 ราย แล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณ 40 รายด้วยกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าต้นเหตุของเพลิงในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากโฟมนะคะที่มีการบุไว้ใต้หลังคานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสียงจากในผับเนี่ยค่ะรบกวนเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ ทางบริษัทที่รับติดตั้งโฟมให้กับผับ Mountain B เนี่ยค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะ ถึงกรณีดังกล่าวเพื่อ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจที่ตรงกันถูกต้องแล้วก็ไม่อยากให้บริษัทของตัวเองเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ โดยนายพิเชษฐ์ทินนท์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่ติดตั้งโฟมให้กับผับแห่งนี้นะคะ ก็ได้ชี้แจงว่าโฟมที่ตนนำมาติดตั้งให้กับผับ Mountain B เนี่ยเป็น PU โฟมนะคะ ซึ่งได้มาตรฐานระดับโลก สั่งมาจากประเทศเยอรมนีนะคะ มีการรับประกันอายุการใช้งานกว่า 10 ปีค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของโฟมดังกล่าวนะคะ ก็กันรอยรั่ว กันเสียง กันร้อน แล้วก็กันไม่ให้ไฟเนี่ยลามได้ ดังนั้นเนี่ยตนจึงมั่นใจนะคะว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากโฟมที่ตนเนี่ยไปติดตั้งให้แน่นอน และจนถึงขนาดนี้เองนะคะ เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อีจันก็ยังต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง 15 รายด้วยนะคะ หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ อีจันจะรีบรายงานให้ทุกคนทราบต่อไป ส่วนในวันพรุ่งนี้อีจันจะมีข่าวอะไรมาเล่าให้ลูกเพจฟังต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ